สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
CEO หนุ่มเคลียร์ชัด หลังมีภาพฉาวกลางคอนเสิร์ต (ข่าวต่างประเทศ) เรียกได้ว่า กลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ หลังจากมีภาพที่นาย Andy Byro ผู้บริหารของ Astronomer และ Kristin Cabot ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลของบริษัท กอดกันระหว่างชมคอนเสิร์ตของ Coldplay ซึ่งถูกจับภาพได้แบบบังเอิญจากกล้องในงาน หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ นักสืบโซเชียลต่างก็หาคำตอบจนได้รู้ว่า ทั้งสองมีความสัมพันธ์เกินกว่าการทำงานเพียงอย่างเดียว และได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากให้กับผู้ชมคอนเสิร์ตและแฟนๆ ที่ติดตามข่าวนี้ ต่อมานาย Andy Byro ได้ออกมาแถลงยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยขอโทษครอบครัว ภรรยา และลูกๆ รวมถึงทีมงานของบริษัทที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ พร้อมกล่าวว่าจะรับผิดชอบและใช้เวลาในการคิดทบทวน เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องส่วนตัวและการทำงาน อีกทั้งเขายังยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ไม่สมควรเกิดขึ้น และต้องการหาทางที่ดีที่สุดในการจัดการปัญหานี้ เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเคารพและความเข้าใจ อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากบริษัท Astronomer ต้องติดตามกันต่อไปว่า เรื่องนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไรในอนาคต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ